แต่กูเกลียดอย่ามึงเออใจกูต้อนออกให้ ต้อนออกให้เตียนหน่อยกูให้เส้นสิบบาทกูต้อนได้จำเจนกว่ายาจำเจนแล้ว เส้นสิบบาทกูให้กว่าเออเนี่ยจำเจนแล้วในต่อกันแหละตีแล้วไม่ได้เส้นตียี่สิบว่าดูต่อเส้นนึงแต่มากูเอายางมัดกันแล้วกูตอกต่างหัว ลุดเตี่ยเอวกว่าผ้าเด็กรำแก่ตายอะไรพี่นุ้ยตุกตา เออน้อยเรื่องยามหัวนู้จบแล้วนี่คุณเล่าเรื่องตุกตาโลกกู ลอกอีปลายโปร่งเลยว่าเจือเป้แต่เดี๋ยวกูแลกไงเลย เจือเป็น วันนี้โกรธ รำกูรำมอกกระเจือ ตัวพี่หนุ่ยไปตะลอกกันทำไมอ่ะลูกเมีย ใจดำปลื้ม ลูกกี่คนแล้วพี่หนุ่ยจิบจี้ ต้องจิบจี้คนก้องก็ใจก็คุมไปหนุ่ย ด่านบ้า เกิดได้แต่เดิมดีเราเลี้ยงปลื้อรอดตื้อเราพบว่าตัวไหนรอดไว้ตัวไหนตายคว้างก็กู กูใจต้นใจกูตั้งโลกโยกว่าโลกเวลาก้นตอกกันบนต้นนกอีตายทุป่าน้องไปแล้วดีรู้จัก เฉย รถเจอตายเอาไอ้จ้า กันเลยเลยรถได้โย่อย่าผมจะจนโลกเผือนเล็กไม่โยแต่พอจนโลกกูเล็กกินทุกที เกลียดอีตาย โลกกูทิพเร่คนขึ้นเล่นบนต้นแต่ทิพเร่เลือดเจือรถทิพลอมก้าว่างหมด เดี๋ยวต้นเอ้ยโลกกูวันนั้นรถทิพลอจนที่ไปติดว่างรอไปตาเข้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 า ว่าผ่อนไปแล้วก็นึ่ง พอไปตึงรถจอดเจ็บผมลงจากรถ เล่นมาที่กูปอเบี้ยจ้ามบาทมึงแรงเรื่องรถจนนูมันไม่แรงแล้วแล้วมันจำกลัว มากี่ไต คนเราต้องคุมกำเนิดพี่หนุ่ยเตะกุมพลื้อกันเกิดมาแล้ว ก็คุมเด็กนุ่งเนี่ยเตะกุมพลื้อกูเคยคุมแล้วเจ๊กว่าปะเคยคุมแล้วเอออันวันก่อนกูไปปรึกษาแพทย์แพทย์ไม่ใช่แพทย์ ปรึกษาแพทย์ หมอกลัวหมอครับผมมีคุมกำเนิดโดยวิธีการดิด โตกติดจุดประหยัดติดจุดแล้วไงติดจุด หม้อยกลูกโป่งมาลัง ตุ้งกันหน่อยเออตุ้งจุกได้ละอันนี้ ตุ้งอำนาจไฟก็ไอ้พรวมไฟเออโล ทีนี้ก็ก็ ก็ยกมาตั้งว่าแล้วใจเพื่อนี่ครับคุณหมอคุณไม่เคยใจวะผมไม่เคยใจนี่ก็ทำแบบนี้เอาเนียวจีมาตึงตังจีเขาเอาตุ้งกันมาท่วม ว่าเอาไอ้กันนั้น กูป้าไปลั่งหนึ่งเลยเราไปตึงบ้านกูใจมดยี่สิบหนึ่ง เล่นแล้วนอนกับเมีย ได้พ้นเกิด กูเราไปตึงตามหม้อว่าหม้อกับผมใจตั้งยี่สิบนิ้วแล้วใจอย่างเกิด หม้อว่าตึงใจยี่สิบในแต่นิ้วตียี่เวทใจตึงใจจี หลงงอมันตากนู่เนี่ย กูพลัดบัดที่หม้อแหลนเลยกลับไปตึงบ้านกูลองแล้วแล้วกูก็ใจหนูกันแล้ว ช่วงปั๊บมีปัญหากันแล้วทำไมเป็นไงก็ยังใจไม่ออก รัดเหยียดผมก็ให้จะไม่ออกเจ็บตึงๆกว่าป้าดิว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  เมียวกันนี้ได้กันตึนอึดนัดแรงก็ให้จะไม่ออกว่าเอ้ยตายแล้วดิ มันว่าออกมาก่อนนะช่วย ยิกรู้ไอ้ก็ให้ใจเกิดเอาว่า กุ้มตั้งปีไอ้กับยิกรู้ แกผมก็ห้ามตุ้ยน้ำไล่เด่นมึงเข้าใจไหม น้ำตุ้ยน้ำไล่กันเราตุ้งกลมเลยยิกรู้ไอ้ ตุ้ยได้แล้วก็กลมใจ ลูก ตั้งสิบกว่าคนเลือดเลือดเจือลำบากแต่การศึกษาไม่มีไอ้เจ๋งมึงนึกแลการศึกษาเออลำบากเลย ไอ้เรื่องการศึกษานี่กูคนหนึ่งกันเปล่าปึ๊ดเรื่องเรียนหนังสือ ไม่เลยแต่จริงกูรักที่ตายอยากเรียนหนังสือธรรมชาติตอนนั้นกูเรียนหนังสือตั้งแต่โยในพุงแม่ มึงรู้เพื่อคือบัดเดแต่งกูเด็กตอนโยในพุงแม่กูเรียนหนังสือประจำนี่กูตั้งใจว่ากูออกมาถึงกูเป็นครูวัก แต่ปลามุดไหนปลามุดในพุงแม่นู่นเนี่ย แต่ปลาข้ามปลาข้าผัวต้องให้ทุกคืนเนาะ อายุหลายนี่เหรอ วันนี้ผมโชคดีได้เจอพี่นุ้ยโชคดีเพื่อ คือผมจะชวนพี่นุ้ยออกจากบ้าน ไปทำไรไปหางานทำกัน ทราบข่าวว่าแถวในเมืองที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะรับกรรมกรแบกหาม หารับจ้างทุกอย่าง ให้การไปทำงานมันลำบากน้องแต่ว่าปี เอาเล็กตาไปนี่นะจะไม่นี่ปีจะพูดได้กว้างเดียวเอง ออกจากบ้านตึงปั๊บจริงที่ไม่เจอคือลมหายใจ จริงเรากันเจอเป็นข้าวกินน้ำอาบ เนี่ยน้ำกินจะไม่คนใจหิวไปจึงยืนหน้าบ้านค่อยวะ ก็น้ำกินสัก กันที่น้องก็ได้กิน ถ้าไม่นี่มันน้อยเจ๋งคือตาข้อกำได้จะไม่เคยโจข้อ เพราะน้ำต้องซื้อ แลกน้ำที่จะหาได้ยากน้ำต้องเอามาจากโรงงานต้องป้าไปทำการดีอิมพอสิเบิล ไม่ใช่ทำการดีอิมพอสิเบิลเออดีใจไม่ใช่ แล้วก็ทำไม่ได้ก็พาไป ทำโดยแจ้งอุลตราไวโอเล็ตเออปลนปลาแปลงแปลงพลันเลยเพลงแรงโฟลกันนู่นเหมือนแรงปลิดอยู่ นู่นเหมือนปลิดนั่นเรื่องนี้กูปลัดเพลงแรงปลาปลาเนี่ย มันเปล่ากับลำลายปลามอยากแม่มันนกตบยุงแต่ไหนความ ผมมาแม่ลำลายปลากูลงปลาลานี่ปลัด ลงประชาธิปไตยได้ ดักกูดิ ลำบากเลยชีวิตคนจริงออกจากบ้านลำบากจริงแล้วเศรษฐกิจไม่ดีรายได้ต่ำว่าขาจะ ขาใจใจมึงคิดได้ที่ขาใจใจสูง ขาคอยออกทริปเดือนหนึ่งวันกูไม่ใจใจได้มาก ขานำยีทริป อันประตูว่าใจบ่แต่ถ้าออกจากบ้านมันลำบาก ยุคนี้คนต้องการมากแล้วแย่งกันตะมันมึงไงที่ ท่านนายกไปแก้ไขไม่ไกได้อันกูแลก้าววันนี้ก็ตามจำปาดว่านายกอีแก้ไขปัดพลื้นายกว่าเพื่อว่าตาม สมมติว่ากูเป็นนายกมึงตามในปัญหาอ๋อ ท่านนายกครับ เห็นไหมไม่จองน้อย ตามที่ปัญหาเรื่องยางพาราเลยว่ามึงแลก้าวมาเอง นักก้าวตามนายกตามเปลือกก็ตามท่านนายกครับตอนนี้ยางลงท่านจะทำยังไงให้ยางขึ้น นายกว่าเพื่อ เรื่องนี้เราต้องดูกันไปก่อน เราจะต้องดูว่าตลาดโลกจะมาเซ็นสัญญา ซื้อยางจากเราเมื่อไหร่ ถ้าหากว่า นายกเอ้ยอย่างนั้นกูเอา เอา ถ้าหากว่าผมได้เป็นนายก ยางต้องขึ้นแน่นอน ขึ้นยังไงครับ คือเวลาเบิกนะเราต้องเบิกให้สูง และทีนี้เวลาตัดยางต้องขึ้น นายกเออ กูต้องเป็นกว่าการกูปราศัยไม่ไหวหวังช่วยถ้ามึงเป็นนายก ถ้ากูเป็นนายกเออปราศัยที่ ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายจะเท่งอยู่บำรุง ฝ่ายค้าน ขอคัดค้านนายกรัฐมนตรีนุ้ยหลีกเพื่อน คือท่านปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่ค่อยจะดี หนึ่งปีแล้วที่ท่านเข้าไปประชาชนเดือดร้อนประชาชนตกงาน ท่านควรที่จะแก้ไข ไม่ใช่ปล่อยประชาชน รอคอยความหวังอยู่อย่างนี้ ประชาชนก็จะหันหน้าไปพึ่งใคร ท่านประธานที่เคารพ ท่านพิจารณาดูที่ว่า นายกท่านนี้เหมาะสมหรือเปล่า นี่จอสอดิกก็รู้เอาขอร้องครับอย่าพลาดพิงถึงมุมเมืองครับ ขอให้คุณถอนคำพูดอย่าไม่นะ ถอนคำพูดนะครับคุณปลอปลอกำเลิงครับ พูดคำพูดพูดคำพูดถอนคำพูดครับ ผมไม่ถอนเพราะผมว่าผมพูดความจริงต้องถอนครับไม่ถอนไม่ถอนโกนครับ คำพูดมาหลัวโกน ถอนคำพูดนะครับนี่พี่หนุ่ย รู้จะหาเงินทองยังไงให้ได้เดินทางไปทำงาน ปัญญาว่าเราไปแบบวัดดีปก ทำไมร้องเพลงแหลกเบี้ยไปรถตา ไอ้เตงนี่ก็มันแข็งเนี่ยนั่งเตงเสียงมา หนังเต้งอะไรนะหนังเต้งเสียงหมา กูกับใจก็ได้แล้วอ่ะน้ำหนักไปกับนั่งกับปลอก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 เพลงเพลงปลึงปลึงปลึงปลอมแลนแฟนปลอมปลิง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  นั่งปี้ได้ปลิงปลิงปลิง แล้วปลอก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 เพลงเพลงปลิงปลิงปลิงปลอมแลนแลนปลอมลงปลอกปลงปลอกปลิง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  สัตว์ได้ตาย ลองขับได้มั้งดิเด้งกูไม่เจอกับกูจับ มึงว่าตามกูแล้วเออ เอาตามนั่งเอกใจนะนั่งเอกใจน้อยนั่งเอกใจที่วิใจโอ้ ถ้าแม่รักลูกแม่ต้องทุกข์ ถ้าแม่รักลูกแม่ต้องทุกข์ ใกล้ไหน ใกล้ไหน ถ้าแม่รักลูกแม่ ถ้าแม่รักลูกแม่ ปลายเที่ยงอันใหญ่ออกมาแรงใหญ่ออกนั่งเตียงเยี่ยมมากจริง ถ้าแม่รักลูกแม่ ถ้าแม่รักลูกแม่ ต้อยได้ดิกหน่อยนั่งครบได้ที่ยารอบดูนัก แปลแปลนั่งเพลงเรื่องมากเพลงครับ แม่ต้องตูใกล้ไหน แม่นะ แม่ต้องตูก็น้อยแม่ นี่พี่หนูนุ้ยมีความชำนาญพิเศษหรือความสามารถทางด้านไหน ป้อมแจ้งเพลงกับ พี่หนุ่ยนี่อดีตนักร้องกูไม่เคยได้ยินว่าหนุ่ยดังอ๋อแรกตอนดังไม่ใช่กูโยบ้านเรา มึงโยหน่อยกูไปลองตายโยแต้วอีจัน ไปลองตายโยอีจัน ลองดูที่พี่หนูหนุ่ยเดี๋ยวมอบแด่มิตรรักแฟนเพลงสักหนึ่งเพลงนะ เป็นความสุขแด่ท่าน จะไงหัวเราะหรือว่าร้องไห้ ก็ไม่ต่างกัน เมื่อหัวใจฉันมันพังยับไป ฉันปลงสังขารไขลานหัวใจ ยังหมดอะไรอยู่ไปวันวัน ปัญหาคืนยิ้มทั้งที่ร้องไห้ น้ำตาไม่มีด้วยรักศักดิ์ศรีตัวเองรัน หัวใจเริ่มท้อท้อลงทุกวัน จนต้องกัดฟันเพื่อกันน้ำตา ใคร บ้างจะรู้ใจเรา ทน ซบเซาเพราะวาสนา หา พับพ่อที่เคยเลี้ยงมา โทษเคยโชคชะตา อาภัพรักเอกช้ำ พี่โทผู้หญิงนี่เข้าใจยากยากจริงสิ่งใด หน้าตาสดใสใจดีหรือดำ เมื่อวานบอก ไว้ตั้งหลายคำวันนี้กลับทำลืมหน้าตาเฉย ใคร บ้างจะรู้ใจเรา คนสบเศร้าก็วาสนา อา พระพ่อที่เคยเลี้ยงมาโทษให้โชคชะตา อาภัพรักอีกช้ำ พี่โทผู้หญิงนี่เข้าใจยากยากจริงสิ่งใด หน้าตาสดใสใจดีหรือดำ เมื่อวานบอก ไว้ตั้งหลายคำวันนี้กับทำลืมหน้าตาเฉย โอ้โหพี่หนุ่ยขอจับมือหน่อยครับ <laughs> ตบมือมั่งเลยใจเต็ง ตบปลื้อมือกู โอ้ ตบมือโอ้โอ้ปลาปลวกโล แล้วนุ่มเลยปลองไป